เอาละครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ ท่านรับชมหน่วยเกม ROBLOX นะครับ วันนี้จะมีแขกรับเชิญด้วยครับ ขอเสียงนะครับ ครับ อ่ะงั้นไปกันเลยครับ อ่ะขึ้นเลยไหม เอาครับ เข้าเฉย
Like French toast, yeah, we like French toast.
โอ้โห จะถึงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Get a mouthful. Waffles! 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 Get it, can't wait to get a mouthful. Do you like waffles? Yeah, we like waffles. Do you like pancakes? Yeah, we like pancakes. Do you like French toast?
โอ้โห
Yeah, we like
แล้วจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Can't wait to get a mouthful.
เอ้า ไม่รู้ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเล่นต่อเลย เอาสภาพอย่างนี้แหละจนกว่าจะเล่นจบ ที่ได้ ชื่อจะ
I like singing.
โอ้ เชิด
I like dancing.
I like trains.
ตายแล้วหนึ่งศพ เราจะเจอ โอเค โอเค ไอเพลงเมื่อกี้อย่างนั้นเนี่ย ไอที่เราเป็นขนมปังอย่างนั้นเนี่ย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย จะเป็นลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ใช่ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มีเพลงด้วย โอ้โห แถมติดลิขสิทธิ์ด้วย ก่อนจะลงคลิปนี้ก็ต้อง ปลดล็อกลิขสิทธิ์ก่อน
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's
เอา ตายไปหนึ่งศพ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
Aperture science. We do what we must.
เดี๋ยวเสียงเพลงของผู้อยู่ที่ไหนอ๋อ
For the good of
เสียงเพลงไอ้กูไม่รู้ไง อะไรวะ แล้วออกเสียง ไอ้ไดโนเสาร์ เกือบตาย ถ้าเราไม่วางอีกนิดก็ อ้าวเฮ้ยใครขับแล้ววะ
I am not afraid
โห
of you.
เนี่ยห้าห้า
You will not slow me down or stop me now. The hand of God won't be refused.
ศูนย์ อ๋อไฟในเอฟตี้ เฮลวี อ้าวคำเวลนี่ เดี๋ยวผมว่าตายทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมว่าต้องตายทั้งหมด ปุกดิว ถูกไหม เดี๋ยวผมต้องตายเรียบ โห ดีนะที่รอด อีก3คน อีก4คน สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน อ่ะ 5คนละ มาแล้วอะไรวะ โปเกมอน อ่า โปเกมอน เออ ยูทเล กดซิด5715ยูทเลโปเกมอนยูทอะไรวะ เออไปกันเอาเองนะครับ โอเค โนวายโปเกมอน เออไม่รู้เหมือนกันมันบั๊กมั้ง โหติดบาสเกตบอลไปด้วย โอเค เอาใครนบอ่ะ โอเค What is this เออเอา แล้วครับ ต้องตามไปครับ อัพแขกรับเชิญกำลังคุยกับพ่ออยู่ครับ เอิ่ม เดี๋ยวเราได้ยินอยู่ ไหนไหน ใครแบบเซอร์ไพรส์เลยวะ โอ้ Star Wars เฮ้ยกาแล็กซี่ โอเครอด โอเค เอาไหนดีมา เห็นแล้ว เอาใครตายแล้วแถวนี้ What is this? ออกไปเลย หลบก่อน ว่าแล้ว โอ้โหดีนะที่ไม่โดน โอ้โหไม่ดูกัน ผมไม่ต้องหรอก เมื่อกี้เกิน10 นาทีแล้ว What is this? โอเคนี่กับลิฟต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเบฟมาก็ได้ครับ12 นาทีแล้ว ตอนนี้ก็12 นาทีแล้วครับ เอาละเดี๋ยว เราให้เราตายก่อนเลย ถ้าเราตายแล้วจบเลย เจอปรีเด็ก ปรีเด็ก โคครับครูคำหยาบครับ เกือบโดนกินแล้ว เมื่อกี้ผมเกือบโดนกินแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ13นาทีแล้ว 6 5 4โอเคมาละ อ๋อมันไม่กดออกตบก่อน เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ ไหนว่า reset ไหนว่ากด reset ตัวเอง สามแสกแล้วก็ แล้วกดตรงไหนล่ะ แล้วก็ reset ไป อ่ะจบเลยไหม เอาล่ะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง ช่องอะไรวะ ครับ บาย บ๊ายบาย